ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดมาให้แล้วครับ4คู่เน้นๆใส่หนักๆเทละตักในค่ำคืนนี้ครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถและเรานะครับจะไปนอนโรงแรมหรูเปิดพูลวิลล่า5ดาวด้วยกันครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับหลายๆช่องทางด้วยละกันวันนี้เองเนี่ยโปรแกรมฟุตบอลนะครับค่อนข้างที่เยอะและน่าสนใจมากๆครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านผมอยู่แล้วนะครับและได้ตามผมเองเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับฟินกันขนาดไหนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเทหน้าตากตัววีชุดโครงไก่3ที่วางไว้ให้นะครับหวานฉ่ำและยำใจจริงๆครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วขอ1คอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันครับวันนี้ก็จะมีคู่ที่5มาแถมให้ด้วยครับคืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับใครอยากได้คู่ที่5คอมเมนต์มาหน่อยละกันเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับในคอมเมนต์ละกันส่วนเพื่อนๆที่พี่ท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านะช่องไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีช่วงไก่3โครงไก่4ครับง่ายๆเลยครับนะ หน้าโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายให้อยู่เปิดประตูเข้ามาครับและจะเจอหมู่บ้านของเราลองเปิดใจดูแล้วกันครับนะคู่แรกวันนี้นะครับเป็นหงแดงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับด้านนกนางนวลไบรตันนะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยเจอกันมาไม่นานเลยครับในคาราบาวคัพเองเนี่ยเป็นลิเวอร์นะครับที่เอาชนะไบรตันเนี่ยไปถึง3-2เลยขนาดรับบทเป็นเกมเยือนนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านโจทย์ในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ยอาจจะดูแรงๆหน่อยนะครับแต่ต้องเข้าใจว่าในความแรงของลิเวอร์พูลเองเนี่ยผลงานมาเนี่ยโอ้โหนะครับโดดเด่นเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะการผลิตสกอร์พวกเขาเนี่ยเฉลี่ยต่อเกมนะครับ 2-3 ประตูเองเนี่ยไม่เห็นอย่างชัดเจนเลยแล้วมาเจอไบรตันที่รับบทเป็นเกมเยือนเองเนี่ยไบรตันครับถ้าเล่นเกมเยือนเองเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยลิเวอร์นะครับก็จัดชุดหลักชุดเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเนี่ยพวกกักโปหลุยส์ดิอาร์กลางก็จะเป็นกาเฟนแบกนะครับแม็กอลิสเตอร์นะครับตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์เองเนี่ยอยู่ในช่วงความมั่นใจมากครับแต่กระแสวันนี้ในช่วงเวลาครึ่งแรกเองเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเหลือเกินเพราะในการปรับเปลี่ยนขึ้นเข้ามาเนี่ยลิเวอร์สวยจัดเลยครับผมมองว่าลิเวอร์พูลครึ่งแรกครับครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งเองเนี่ย1ประตูไม่น่ายากเลยครับวันนี้เชียร์ลิเวอร์ครึ่งแรกได้เลยครับและคู่ที่2ครับเป็นอิปสวิชทาวน์นะครับเจออย่างด้านเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เจอมาเองเนี่ยนะครับในแชมเปี้ยนชิพเป็นเลสเตอร์เองเนี่ยที่ไม่เคยแพ้ให้กับอิปสวิชเลยครับคู่นี้กระแสเองเนี่ยในการเปิดขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่านะครับอิปสวิชเองเนี่ยเปิดมาปอปาตากลมก็จริงครับแต่โจทย์เองเนี่ยตอนนี้มีการปรับในตัวนะครับเหลือเสมอในเสมอกันนะครับผมเชื่อได้เลยว่าเลสเตอร์วันนี้นะครับบุกมาเนี่ย จะไม่แพ้อิปสวิชเนี่ยเป็นอย่างน้อยแน่นอนครับผลงานเนี่ยอาจจะไม่ดูดีทั้งคู่เนาะแต่เลสเตอร์วันนี้ดูดีกว่าครับส่วนคู่ที่3นะครับไปลุยที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยคู่ด้านยูเนียนเบอร์ลินครับคู่นี้เจอกันทีไรเองเนี่ยเวลาบาเยิร์นเล่นในบ้านนะครับขาดลอยตลอดเลยและกระแสของบาเยิร์นวันนี้ในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ยสมเหตุสมผลเหลือเกินครับเพราะว่าบาเยิร์นเองเนี่ยในการผลิตสกอร์ต่อเกมในช่วงนี้ครับ 3-4 ประตูเนี่ยมีให้เห็นตลอดเลยครับมาเจออย่างยูเนียนเบอร์ลินเองเนี่ยที่ผลงานช่วงหลังเนี่ยหรือว่าปีนี้เองเนี่ยค่อนข้างทำผลงานได้ดีเลยครับแต่ถ้าพวกเขารับบทเป็นเกมเยือนเนี่ยคือคาดหวังได้ยากมากๆครับบาเยิร์นวันนี้นำทัพมาโดยนะครับพวกแฮร์รี่เคนมูเซล่านะครับแซดแกนาบี้ครับแล้วก็อูริเซ่นะครับต้องบอกว่า บาเยิร์นเองเนี่ยเป็นหนึ่งทีมเลยในบุนเดสลีกานะครับเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเองเนี่ย คือต้องบอกว่า กินโจทย์เนี่ยแทบตลอดเลยผมเชื่อได้เลยว่าบาเยิร์นวันนี้ครับครึ่งแรกเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินได้แน่นอนครับเพราะว่าครึ่งแรกบาเยิร์นเนี่ย กินโจทย์ตลอดเลยครับวันนี้ตัวที่3เน้นเน้นหนักๆบาเยิร์นครึ่งแรกได้เลยครับและคู่ที่4ครับคิโรนาเจอเลกาเนสครับโอ้โหคู่นี้บอลเนี่ยคนละเกตเลยครับผมไม่รู้คิโรนาเนี่ยนอกบ้านเป็นยังไงครับแต่ในบ้านเนี่ยคาดหวังพวกเขาได้เลยครับเลกาเนสช่วงหลังเองเนี่ยถ้าเล่นเยือนนะแพ้เสมอมารัวๆเลยเจอกันล่าสุดคิโรนาก็ทำได้ดีกว่าด้วยเวลาคิโรนาเล่นในบ้านเนี่ยผมบอกว่าโจทย์วันนี้อาจจะมาแพงหน่อยครับแต่ของแพงอย่างคิโรนาวันนี้ไม่น่าพลาดครับวันนี้คู่ที่4เน้นเน้นหนักๆเจ้าบ้านคิโรนาได้เลยครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ5คู่เน้นๆใส่หนักๆครับอย่าลืมนะครับคู่ที่5ใครอยากได้ใครอยากโดนครับคอมเมนต์มาละกันและผมจะตอบไปให้ละกันนะครับเมื่อวานเองเนี่ยต้องกราบขออภัย FC หน้าช่องและก็ในหมู่บ้านด้วยละกันนะครับไม่ได้วางแนวทางไว้ให้เลยครับนะแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นที่ผมจัดไปให้ FC นะครับในบ้านเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเทหน้าตักตูวีชุคงไก่3ครับหวานฉ่ำและยำใจจริงๆครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้ว1คอมเมนต์ให้ Guneasport หน่อยละกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เราตามผมในหน้าช่องเองเนี่ยสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับขอ1คอมเมนต์ให้หน่อยละกันส่วนเพื่อนๆ FC ท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีโครงไก่3ตัวเทหน้าตักโครงไก่4ครับมาเจอกันได้เลยครับที่หน้าโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายไว้อยู่ครับลองเปิดใจเปิดประตูมาดูครับและจะเจอผมในหมู่บ้านแน่นอนครับรับประกันเรื่องความสดชื่นครับถ้าในหมู่บ้านผม